สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาววันอังคารแล้วนะคะ ช่วง 21-30 กันยายนนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาววันอังคารค่ะ โชคชะตาของคุณจะเป็นยังไงบ้าง 10 วันสั้นๆนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ค่ะ มีประเด็นกันอยู่นะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ต้องบอกนิดนึงขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ แล้วคนที่ติดตามกันด้วยค่ะ ชาวอังคารเรามองเห็นว่า คุณน่ะเจอกับความรักที่ว่ามันพังทลายล้มคืนมาเลยอ่ะแต่ก่อนที่จะพังทลายล้มคืนมาเนี่ยเรามองเห็นว่าก่อนหน้านั้นน่ะความรักของคุณมันเริ่มแกว่งๆละนะคะเนื่องด้วยจากว่าคนของคุณหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ แต่เราจะบอกว่าเป็นเราจะมองว่าเป็นตัวคนของคุณมากกว่าที่ว่า มีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกนะคะแล้วก็ทำให้ความรักของคุณมันเริ่มแกว่งละเริ่มสถานะ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงละพอเริ่มเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยมันเกิดการแบบอาจจะมีการระหองระแหงอะแล้วมันก็จบกันมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะมันเป็นอะไรที่ว่าตัวคุณอะ ยอมเจ็บปวดอะ แล้วก็ปล่อยเข้าไปมีความสุขกับคนอื่นน่ะนะคะตัวคุณยอมเจ็บปวดไหมยอมเจ็บปวดค่ะแต่ตอนนี้เราก็เชื่อว่าอย่างหนึ่งแหละคุณเริ่มจะที่ว่าไม่ไปคิดมากไม่ไปเครียดกับเรื่องตรงนั้นละมองเห็นว่าคุณจะพยายามใช้ชีวิตว่า จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วนะคะพยายามไม่จะไปสนใจกับไอ้สิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆสิ่งที่คุณยอมเจ็บปวดทั้งหลายทั้งปวงมาเนี่ยนะคะ มันก็ ชัดเจนมากตรงที่ว่า พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองพยายามเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคือคุณรู้ชะตาแล้วล่ะว่าทุกอย่างทุกวันนี้ตัวคุณอะ อยู่ได้ละแล้วก็คุณพอใจนะพอใจในความเป็นอยู่ของตัวเองละไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมามันจะล้มเหลวมันจะผิดหวังยังไงก็ตามทีเถอะแล้วเราก็มองว่าคุณพอใจที่ว่าจะใช้ชีวิตแบบนี้แหละไม่อยากละเบื่อแล้วความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่อยากจะสนใจความรักละอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ละอย่างเงี้ยค่ะมาดูนะ คนนั้นของคุณค่ะชาวอังคารค่ะ เรามองว่า คนนั้นของชาวอังคารช่วงนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงบ้างานก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงการงานของเขากำลังก้าวหน้า หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เถอะเขาก็ ต้องเรียกว่า ยังพักเรื่องความรักไว้ก่อน ต้องใช้คำว่าพักเรื่องความรักไว้ก่อนนะคะ กำลังอยู่ในมุ่งมั่นกับงานเลยแหละ กับงานกับเงินของเขา กำลังจริงจังกับตรงนั้นมีความมุ่งมั่นแน่วแน่มาก เพราะว่าเขาคิดแล้วว่าล่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันหยุดชะงักกันมาแน่ๆ แล้วปัญหา อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ยอมเคลียร์ปัญหาด้วยยังไงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็เลยต้องจบลง แล้วก็มันจบลงด้วยการที่หนึ่งแหละ ชัดเจนมากว่าคือ ตัวเขามีเป้าหมายใหม่นะคะ มีตัวเลือกอื่นเข้ามาในชีวิตทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวอังคารเองหรือเปล่าคะที่เป็นตัวจริงเสียงจริง นะแล้วดันไปเกิดมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตทำให้ความรักของคุณมันต้องพังทลายลงนะคะ แต่ชัดเจนมากเลยแหละว่าตอนนี้เขามีเรื่องมุ่งมั่นมากที่ว่ากำลังบ้างานนะต้องใช้คำว่ากำลังบ้างานไม่อยากจะสนใจใยดีเรื่องความรักละขอพักความรักหัวใจของไว้ก่อนนี่แหละ เนี่ยความรักของคุณอ่ะมันไม่พัฒนาไปไหนไงความสัมพันธ์ของคุณมันก็ย่ำอยู่กับที่พอย่ำอยู่กับที่แล้วมันก็เกิดเรื่องราวที่ว่าประเด็นคือ หยุดกระทันหันจบกระทันหันโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่ทันตั้งตัวมาก่อนหรอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันต้องจบกันตัวเขาเองก็เช่นกันความสัมพันธ์เขาก็ไม่คิดว่าเขากับคุณต้องจบกันหรือแม้แต่กระทั่งว่า ตอนนี้ต่อให้เขาไม่ใช่เป็นคนไม่ได้มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือบ้างานหรืออะไรก็ตามทีเถอะเราก็ยังมองเห็นว่าเขาก็มีตัวเลือกใหม่อยู่แล้วล่ะนะคะเป็นคนอื่นนะคะมีตัวเลือกใหม่ชัดเจนทั้งที่อาจจะเป็นฝ่ายตัวคุณเองหรือเปล่าคะที่มาก่อนใครหรือแม้แต่ว่าตัวเขามีคนอื่นมาก่อนแล้วแล้วก็ดันไปรักคุณอย่างเงี้ยเรื่องราวมันก็ ประมาณทำนองนี้นะเดี๋ยวมาดูซิว่า ความในใจของชาววันอังคารค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความในใจชาววันอังคารคุณอยากจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างคะมาดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เรามองว่าแม้กระทั่งว่าตัวคุณน่ะ พยายามจะ move on ให้ได้แล้วพยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรก็ตามทีแล้วแหละ แต่ตัวคุณก็ยังแอบรอคอยแอบมีความหวังที่ว่าสักวันหนึ่ง คุณอาจจะเจอเขาเนี่ยนะคะที่ความในใจคุณอยากสื่อเลยคุณพยายามตัดเขาจริงๆนะ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองพยายามคิดแล้วว่าฉันพอใจมากแล้วฉันใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยฉันไม่อยากมีรักใหม่ละนะคะแต่ถึงยังไงกันนั้นเจ๊เราก็ยังมองเห็นในใจลึกๆของคุณจริงๆอ่ะ มันยังคงอะไรอาวรณ์อ่ะแต่ในคุณแต่มันสายอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้วในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เพราะว่ามันเกิดความรักสามเศร้าขึ้นมาแล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจบกันมาแบบกระทันหันไง มันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่ว่าคุณยังไม่สามารถที่จะ กลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ในเรื่องของหัวใจอะนะคะ มันเป็นอะไรที่ชาวอังคารเริ่มรู้ตัวเองแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมอบความรักให้เขานั้นน่ะบางทีความรักของคุณที่คุณมอบให้ไปอ่ะคุณค่าที่มอบให้อ่ะมันไม่มากเพียงพอหรือมันมากเกินไป ที่พอเขามอบความรักให้คุณกลับมามันช่างไม่เหมาะสมช่างไม่สมดุลกันเลยแล้วมันก็ไม่ช่างไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลยนะคะและความชัดเจนในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันมีเรื่องความลับเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีคนเขามองคนอื่นเป็นตัวเลือกหรือแม้กระทั่งว่าต่อให้เขาไม่ได้มองคนอื่นเป็นตัวเลือกเขามีคนอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วความสัมพันธ์ของเขากับคุณคือมันอยู่กันแบบ หลบๆซ่อนๆอ่ะอยู่แบบไม่ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์สักทีอ่ะนะคะ มันก็เลยดูย่ำแย่สักนิดหนึ่งแล้วดูว่าตอนนี้คุณก็รู้ชะตาตัวคุณพยายามจะ move แต่ในใจลึกๆของคุณจริงๆแล้วคุณก็ยังคงแอบคิดถึงเขานั่นแหละ มันเป็นอะไรที่ว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าก่อนหน้านี้ชาววันอังคารนะตัวคุณพยายามแล้วนะคุณพยายามทุกสิ่งอย่างแหละด้วยความมุมานะของคุณนะคุณพยายามประคับประคองเหมือนกับพยายามฝ่าฟันอุปสรรคความรักของคุณอะให้มันไม่มีปัญหาค่ะแต่จนแล้วจนรอดอะมันไม่เป็นผลไงคะปัญหามันเกิดขึ้นมาเลยแล้วเกิดขึ้นแบบชนิดที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นไปได้นะคะเนี่ย แล้วเราก็ยังมองเห็นว่าตัวคุณทุกวันนี้คุณยังไปแอบสืบแอบส่องเขาด้วยนะ ไปดูไทม์ไลน์เขาไปเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอยากได้รับข่าวบ้างเพียงแต่ว่าคุณแค่ได้แค่ความอยากได้รับข่าวแหละเพียงแต่คุณทำอะไรไม่ได้เลยนอกเหนือจากตรงนี้เท่านั้นเองได้แต่คิดถึงบางครั้งบางอารมณ์ นะคะแล้วก็อยากได้รับข่าวเขาบ้างหรืออยากจะส่งข่าวให้เขารับรู้บ้างว่าเป็นยังไงอยาก แชทไปถามสารทุกข์สุขดิบบ้างอะไรอย่างนั้นนะคะอารมณ์ของคุณชาววันอังคารช่วงนี้นะแม้แต่ความรักของคุณหรือความในใจของคุณคุณก็คิดได้แล้วล่ะว่าทุกสิ่งที่คุณมอบให้ไปอ่ะ มันไม่คู่ควรเลยคุณค่ามันไม่มีเลยคุณค่าที่มอบให้ไปอ่ะนะคะมันดูเหมือนกับว่าทำไมความรักที่มอบให้มันไม่มีค่าเลยเหรอหัวใจที่มอบให้ไปชีวิตที่มอบให้ไปมันไม่มีค่าเลยเหรอนั่นแหละคือคำถามในหัวใจของคุณนะคะคือสิ่งที่คุณเริ่มรู้ตรงนี้มาดูนะ มาดูนะคะว่าความในใจของเขาค่ะ ตัวเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ เรามองเห็นว่าเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วอะ กำลังอาจจะพบความสุขกับใครอยู่ หรือมีความสุขกับใครกับใครบางคนก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ของคนคนนั้นของชาววันอังคารอะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนนี้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับคนอื่นแล้วก็ตามทีเถอะ แต่ไอเรื่องลึกๆในหัวใจของเขาอ่ะเขาก็ยังคงเก็บคุณเงียบไว้ในใจ แล้วก็ยังคงแบบว่าผิดหวังเรื่องตรงนี้ หรือแม้แต่ว่าอะไรก็ตามเถอะที่ว่าความสัมพันธ์อ่ะมันต่อไปไม่ได้ มันก้าวไปไม่ได้เนี่ย คือเขาผิดหวังแค่ตรงนั้นตรงเดียวเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็เป็นไปได้ หรือเขาด้วยอีกคนก็เป็นไปได้ ทั้งคุณและเขาแหละ ทุกคนสองคนอ่ะพยายามประคับประคองความรักของคุณอ่ะ มาสักระยะหนึ่งละ แต่มันไม่เป็นผลไง แล้วปัญหามันก็ยังคงคาราคาซังอะค่ะ เป็นปัญหาของรักสามเศร้าอยู่อย่างเงี้ย เจอกันอยู่อย่างเงี้ยสามคนนะคะ มันไม่จบครั้งคนใดคนใด มันไม่จบคนใดสักคนสักที แต่เขาดันมาเลือกจบที่คุณนะคะ มันก็เลยดูแย่ว่าเขามีตัวเลือกคนอื่นไง เลยเลือกที่จะจบที่คุณ เพราะ ตรงนี้มันก็จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหากับเขา เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องเหนื่อยนะคะ เขาก็เลือกทางข้างเดียว แต่บังเอิญมันโชคร้ายเท่านั้นเองว่าแจ็คพอตมันดันเข้ามาที่คุณเนี่ย เนี่ยมันความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาไปไหน มันย่ำอยู่กับที่ มันก็เลยดูยากหน่อยนะ ที่จะมีโอกาสกลับมาคุยกันได้เลยตอนนี้ เพราะเราเห็นแล้วล่ะว่าเขามีเป้าหมายใหม่ชัดเจน เขามีชีวิตใหม่ชัดเจนละ เพียงแต่ว่า บอกว่าเขาลืมคุณไหม เราก็ไม่ได้บอกว่าเขาลืมคุณ เราเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแอบเก็บคุณไว้ลึกๆ ลึกที่สุดเท่านั้นเองนะคะ เก็บไว้แบบชนิดที่ว่าอาจจะเป็นความทรงจำก็เป็นไปได้นะเนี่ย แต่ให้ก้าวต่อไปข้างหน้าไหมก้าวค่ะ move on แล้วค่ะ ไม่มีวันถอยกลับแน่ๆนะคะ ไม่มีวันถอยกลับแน่ๆ เดี๋ยวมาดูว่า แนวโน้มค่ะ แนวโน้มบ้าง 10 วันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง 10 วันสั้นๆ ไพ่ย่น เดี๋ยวก่อน โอเค ต่อให้ชาววันอังคารมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงมีความมั่นคงในหน้าที่การงานของคุณยังไงหรือคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองยังไงแล้วก็ตามเนี่ยเราก็ยังมองว่าในภายในใจลึกๆอ่ะคุณก็ยังคงไม่ลืมเขาแน่นอนนะคะคุณยังมีเขาอยู่ใน วนเวียนอยู่ในสมองเลยอยู่ในความคิดของคุณเลยนะคะแต่คุณก็ไม่สามารถทำอะไรนอกเหนือไปจากตรงนี้ได้จริงๆนอกเหนือเสียจากว่าต้องยอมรับสภาพของตัวเองเรามองเห็นว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้นด้วยนะ ตรงนี้ค่ะนะคะ มันเหมือนกับคุณต้องยอมรับสภาพแล้วคุณต้องทำใจอ่ะต้องยอมทำตัวเข้มแข็งสู้โลกต่อไปอ่ะค่ะนะคะก้าวต่อไปในวันข้างหน้าของตัวเองแต่ในใจของตัวเองของคุณนั่นหรอ อ่อนปวกเปียกมากเลยร้าวลึกมากเลยคิดถึงเขาด้วยตัดเขาไม่ขาดด้วยนะคะเนี่ยที่เห็นชัดเจนตรงนี้ มันเป็นการร้าวลึกจริงๆค่ะเสียใจมาก ถึงมากมากอะค่ะมากขนาดที่ว่าคุณยังมีเขาวนเวียนอยู่ในหัวสมองนะคะมันเป็นความรักที่ว่ามันไม่ค่อยสู้ดีแล้วคุณก็ไม่เคยคิดว่าจะปล่อยวางเขาได้ลงเลยอะตัวคุณเองก็ไม่ ตัวคุณรู้ชะตาของตัวเองอยู่แล้วค่ะรู้ความคิดของตัวเองอยู่แล้วว่าคุณไม่สามารถที่จะปล่อยวางเขาได้ตรงนี้เพียงแต่คุณก็พยายามจะฝืนตัวเองว่าให้หลุดพ้นไปให้ได้เท่านั้นเองนะคะแต่ความหลุดพ้นตรงนี้ไปเนี่ยเราก็ยังมองว่ามันก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นะเพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่คุณพยายามหลุดพ้นเท่านั้นนะคะมาดูฝั่งเขาบ้างค่ะ มันเป็นความรักสามเศร้าที่ว่ามันพัวพันกันตลอดเวลาเลยอะ แล้วมันไม่มีจุดลงตัวเลยอะนะคะพอไม่มีจุดลงตัวละเขาก็เลยเลือกที่จะเดินออกไป โดยตัวเขาเองก็เจ็บเหมือนกันไม่ใช่ไม่เจ็บ แต่ทางนี้อะแจ็คพอตมันมาเจอที่คุณไงนะคะประเด็นเลยคือเขาเลือกจบที่คุณเท่านั้นเองนะคะมาดูซิ สภาวะ ในตอนนี้ของเขาจริงๆแล้วเขาก็มีความเครียดไม่น้อย นะคะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทิ้งปัญหาไว้ให้คุณน่ะโดยที่เขาไม่ได้มาแก้ไขเลยโดยที่เขาไม่ได้มีการมาเคลียร์ใจเลยอะค่ะเขาไปแบบเขาไม่เคลียร์ใจใดๆทั้งสิ้นเลยอะค่ะมันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาผิดเขารู้สึกว่าเขาเสียใจนะคะตรงนี้ ที่ทำให้เขาเครียดอยู่ตลอดเวลานะ มันเป็นอะไรที่ บางทีอ่ะ เขาเครียดกระทั่งที่ว่าวันเวลาเขาต้องคอยมานั่งหวนคิดถึงความสุขเวลาอยู่ร่วมกันความสุขที่ว่าเคยใช้ชีวิตร่วมกันมานะคะแต่ทางนี้ทางนั้นณเวลาปัจจุบันนี้เราก็มองว่ามันไม่ใช่แล้วไงมันได้แต่เป็นความหลังครั้งเก่ามันได้แต่เป็นอดีตเท่านั้นเองนะคะเนี่ยแล้วเราก็มองเห็นว่าบางทีนะคนคนนั้นของชาววันอังคารเรายังมองเห็นว่าบางห้วงบางอารมณ์นะเขาแบบว่าอยากจะเบื่อหน่ายโลกอยากจะหนีโลกอยากจะแบบว่า กลับไปสู่อ้อมอกของครอบครัวไปอยู่กับคนรอบข้างเพื่อให้มันหลุดพ้นจากสภาวะที่ตึงเครียดตรงนี้ค่ะนะคะ มันก็เลย เป็นอะไรที่แบบมันเหนื่อย เราก็มองว่าเหนื่อยทั้งสองฝ่ายแหละตัวคุณก็เหนื่อยไม่เบาแต่คุณเหนื่อยแล้วคุณท้อนะคะแต่เขาเหนื่อยแล้วเขามีทางออกเขามีทางแก้ตรงนี้เขามีอนาคตที่เขามองไว้เขามีอนาคตที่เขาวางแผนเอาไว้ที่เขาจะ move on เพื่อวันข้างหน้าของชีวิตเขาเพื่อวันข้างหน้าในความมั่นคงในชีวิตทั้งการงานทั้งหน้าที่ทั้งการเงินแล้วก็เรื่องความรักของเขาด้วยนะคะเนี่ยค่ะเขาเลือกที่จะ move on แล้วเลือกที่จะตัดคุณตรงนี้ที่มองเห็นนะเดี๋ยวมาดูซิ บทสรุปค่ะ เขาจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ10วันนี้ขอคำแนะนำให้ชาววันอังคารนะคะเนี่ย สำหรับคนที่มีคู่หรือมีประเด็นกันอยู่นะคาราคาซัง เรามองว่าทุกวันนี้คุณจะบอกว่าพยายามปลงคุณไม่พยายามปลงนะ คุณทำอะไรคุณก็จะนึกถึงเขาแต่ก่อนตลอดเวลาเลยอะนะคะ มันเป็นอะไรที่บางครั้ง เรายังคิดถึงว่าคุณอาจจะเพ้อฝันหรืออาจจะจินตนาการไปเรื่อยเลยว่าเขายังอยู่คุณยังมีความสุขกับเขาอะซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่มีเลยอะค่ะมันไม่มีเขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะเนี่ยค่ะหัวใจของคุณยังไม่ยอมปล่อยวางเลยยังกำเขาไว้แน่นเลยอะค่ะ ยังลงหลักปักฐานไว้กับเขาเลยนะคะแล้วเรามองเห็นว่าคุณไม่ได้จำยอมด้วยนะคุณพอใจที่จะเอาตัวเองไปจมปักอยู่กับไอ้ความรู้สึกตรงนี้ด้วยอะตรงนี้ค่ะคือสำคัญเลยนะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่ปล่อยวางเขาจริงๆค่ะนะคะส่วนตัวเขาเองเราคิดว่ายังไงแล้วเขาก็ move on แล้วล่ะจริงๆนะ move on ไปวันข้างหน้าแล้วอ่ะ ไม่มีการกู่กลับเลยอ่ะนะใดๆนะปัจจุบันนี้ค่ะ move แล้วจริงๆค่ะนะคะ ไปแล้วกูไม่กลับแล้ว10 วันนี้ ยังมองไม่เห็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นเลยนะที่สำหรับชาววันอังคารที่จะได้เคลียร์ใจกับเขาอะนะคะเพราะมองเห็นว่าเขาทิ้งปัญหาไว้แน่แต่เขาก็ยังแอบรู้สึกอาจจะแอบรู้สึกผิดในใจลึกๆมั้งแต่ไม่สามารถทำอะไรตรงนี้ได้เพราะเขาเลือกข้างหน้า เลือกวันข้างหน้าดีกว่าเลือกที่จะมาเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะชาววันอังคาร เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนโสดบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูคนโสดว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดคะเรามองเห็นว่าตัวคุณเองตอนนี้คุณก็ปิดกั้นหัวใจของคุณ นะคะคุณยังไม่อยากที่จะเปิดหัวใจของตัวเองต้อนรับความรักครั้งใหม่เลยใดเลยเนี่ย เรายังมองเห็นว่าคุณน่ะบางครั้งคุณยังคิดถึงไอ้อดีตที่ว่า มันซ้ำซากมันจำเจมันเจอแต่อดีตที่ผิดหวังอะค่ะเนี่ยนะคะแล้วมันก็เลยเป็นอุปสรรคของชีวิตคุณไงที่ตัวคุณก็ ไม่สามารถ จะมีคนรักใหม่ได้เนี่ย ใครเข้ามาเราก็มองว่าคุณไม่เอาอ่ะ คุณตัดทิ้งหมดนะคะคุณไม่ได้คิดจะสนใจใยดี คุณมีเป้าหมายในชีวิตการหน้าที่การงานของคุณจริงๆค่ะนะคะส่วน หรือแม้แต่กระทั่งว่าการงานของคุณกำลังจะไปได้สวยอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าโอเคคุณพักหัวใจไว้ก่อนคุณปิดกั้นหัวใจตัวเองไว้ก่อนนะคะพอทีกับหัวใจที่ว่าความรักที่ว่ามันไม่ดีหรือแม้แต่ว่าคุณเจอความรักที่หูเห็นแต่ความรักที่ว่ามันไม่โอเคนั่นแหละค่ะคือคุณปิดกั้นหัวใจของคุณแน่ๆของชาววันอังคารนะ ปิดค่ะแล้วไม่มีทางออกจากความรู้สึกตรงนี้ด้วยตัวคุณน่ะคุณทำอะไรไม่ได้จริงๆคุณไม่มีทางเลือกด้วยนะคะ ไม่มีทางเลือกค่ะ ในเรื่องของสภาวะหัวใจ ขอดูหน่อยสิ ยอมอ่ะเขาเรียกว่าคุณยอมดีกว่ายอมปิดกั้นตัวเองดีกว่านะคะคุณตั้งใจจะปิดกั้น มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณนะจริงๆแล้วอ่ะมีคนนู้นคนนี้เข้ามามากมายเลยแต่ตัวคุณบอกว่าโอเคฉันอยู่กับตัวเองดีกว่าฉันอยู่กับครอบครัวฉันดีกว่าฉันอยู่กับคนรอบข้างในครอบครัวดีกว่านะคะฉันเบื่อละกับไอ้โลกแห่งความฝันหรือโลกแบบความเป็นจริงที่ดูว่ามันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ประมาณนี้ เรามองว่าตัวคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันที่มีความสุขกับงานแล้วนะชาวโสดวันอังคารนะคะเนี่ยมองไม่เห็นเลยอะค่ะว่าจะมีใครเข้ามา มันชัดเจนมากเลยค่ะว่าคุณมีความมุ่งมั่นแน่วแน่มากเลยอะว่าคุณจะอยู่แบบนี้ไปก่อน มีความสุขกับชีวิตทุกวันนี้อย่างเงี้ยค่ะนะคะมันก็เลยดูไม่ค่อยจะโอเคเลยที่ว่ามีใครเข้ามาไหม ในความเป็นจริงเรามองว่าคุณยังไม่มีใครเข้ามาเลยอะค่ะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งถ้ามีคนเข้ามาหาคุณเหรอ ไม่อะค่ะ เรามองเห็นว่าไม่มีอะเพราะคุณไปเจอสภาวะ อาจจะเจอแบบเรื่องราวที่ว่ามันไม่ค่อยจะโอเคมาสักเท่าไหร่นะเนี่ย เรื่องราวที่มันทำให้คุณไม่สามารถลืมอดีตอะจริงๆนะ มันเป็นอะไรที่คุณเจอเรื่องราวที่คุณไม่สามารถลืมอดีตได้เลย คุณก็เลยไม่ยอมเปิดใจยอมรับใคร แล้วเราก็ยังมองเห็นว่าเปิดจนมาถึงปัจจุบันอะ มีใครเข้ามาไหม ไม่มีเลยอะค่ะนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีจริงๆคนใหม่ นะคะ เรายังมองเห็นว่าคุณน่ะยังคิดถึงความหลังครั้งเก่าคิดถึงความสุข อยากแบบว่าอยากมีความสุขเหมือนชาวบ้านเขาชาวช่องบ้าง อยากให้คู่ของเราเป็นแบบนี้บ้างอะไรอย่างนั้นนะคะ มันก็เลยดูค่อนข้าง ต้องใช้คำว่าค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะเนี่ยที่จะเจอคนใหม่เข้ามาทะลุกำแพงของคุณเนี่ย หรือไม่แม้แต่ชาวอังคาร ชาวโสดเราก็ยังมองเห็นว่าคุณพอใจละกับชีวิตทุกวันนี้ที่คุณมีเพื่อนบ้าน หรือมีเพื่อนคุย หรือมีเพื่อนที่ในที่ทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งมีคนในครอบครัวอยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ยค่ะ เรามองเห็นว่าคุณเลือกละ คุณเลือกพอใจที่จะอยู่ตรงนี้ละนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณเบื่อหน่ายความรักแล้วชัดเจนมากๆ คุณปิดกั้นหัวใจของตัวเองนะ ที่เขาอยากจะสื่อให้คุณรับรู้นะคะ ปิดกั้นหัวใจของตัวเองจริงๆ ย้ำออกมาทั้งสองใบ รักครั้งใหม่มีไหม ยังอะค่ะ เรามองเห็นว่าตัวคุณเองอะแหละ มันเป็นอะไรที่ สภาพจิตใจของคุณมันยังไม่นิ่งมากกว่า สภาพจิตใจของคุณมันยังไม่ได้ปลงมากกว่า ยังไม่ได้ปล่อยวางกับอดีตเสียมากกว่านะคะเนี่ย แต่เขาบอกว่า ถ้าคุณปล่อยวางได้ ถ้าคุณปลงได้ ถ้าคุณไม่ยึดติดกับอดีตนะคะ เลิกปิดกั้นตัวเองซะ เขาบอกว่าความสุขของคุณอะยังไงก็ต้องบังเกิดนะคะ คุณบังเกิดด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ ความสุขอยู่ที่ตัวคุณ ไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นเลย ตอนนี้เขาบอกความสุขอยู่ที่หัวใจของคุณแล้วค่ะนะคะ และคุณก็คิดว่าคุณก็มีความสุขแล้วล่ะ ถ้าคุณจะเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนฝูงของคุณ ความรักของคุณ คุณบอกว่ามันตายไปแล้ว <laughs> เรามองเห็นว่าคุณอะเรื่องความรักหนเก่า หรือความรักใหม่ๆ หรือความรักครั้งใหม่เข้ามาเนี่ย มันตายไปละ พอละ ไม่เอาละ ปลงกับชีวิตละนะคะ คลิปนี้คนโสดของชาวอังคารก็ดูแล้วก็น่าจะนิ่งสนิทซะหน่อยนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูง อาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของคุณนะคะ ครอบครัวเก่าๆของคุณ หรือแม้แต่บางคนอยากจะ กลับเข้าไปสู่อ้อมอกของญาติพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความสุขส่วนตัวของคุณอีกทางเลือกหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ คลิปนี้ของชาวอังคารก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ